Yo, Skrill, drop it hard.
สวัสดีครับชาว CKR ทุกคนนะครับ อ่ะห่างหายไปนานก็พักเกมมั่ง แล้วเราลองมาใช้ After Effect ดีกว่าพอดี ผมก็มีความรู้ด้านนี้อยู่เนาะมา วันนี้จะมาสอนเรื่องอะไร วันนี้จะมาสอนเรื่องการใช้ Wiggle นะฮะ อ่ะ คือการสั่นสะเทือนของ Object ทำยังไง เราทำดูกันเผื่อบางคนที่อยากจะเอาไปใช้ทำ intro หรือว่าทำอะไรก็ได้ครับ อ่ะเรามาใช้กันดู อ่ะขั้นแรกเราก็จะสร้าง new composition ก่อนทุกคนคงรู้เนาะ new composition ตรงนี้คือตั้งเวลาไว้ สิบ วินะครับ อ่า ผมตั้งเวลาไว้ สิบ วิ background color เป็นสีดำ โอเค เสร็จแล้วกดโอเคเลยครับ ปุ๊บ เราก็ได้ combo เอ้ย composition หนึ่งขึ้นมา ต่อไป การที่เราจะ อ่า ใช้ wiggle หรือชั้นสั่นสะเทือนของ object เนี่ย เราต้องมีตัวแบบก่อน อ่า อย่างผม เอารูปของโลโก้ของเราของผมใหม่นะครับ เป็นโลโก้ CKR ถ้ามันไม่ชัด อ่า บางคนจะอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่าผมปรับไปเป็น quarter ไว้ คือประมวลภาพต่ำสุด แต่ถ้า full น้องกด full นะครับ อ่ะ ภาพก็จะแจ่มขึ้น ก็จะเป็นการประมวลภาพสูงสุด แต่มันก็จะดีมีข้อดีข้อเสียไปก็คือถ้าเป็น full เนี่ย ประมวลภาพสูงสุด แต่ frame rate อาจจะตก อาจจะไม่ real time เพราะว่ามันประมวลผลเร็วนะครับ แต่ถ้าเป็น quarter เนี่ย ประมวลผลไว แล้วก็ real time อาจจะอาจจะ real time ตลอดเวลาครับ เพราะว่ามันปรับไอมันปรับภาพต่ำสุด อ่ะ ต่อไปเรามาลองกันดีกว่า ว่าเราจะทำยังไงให้มันสั่นสะเทือนได้นะครับ อ่ะ ต่อไปเรากดที่โลโก้ตรงนี้นะครับ กดเลื่อนลงมา เจอ transform เข้าไปที่ transform นะครับ อ่า ตรงนี้เห็นไหมครับ anchor point หรือว่าจะเป็น position ไอ้ส่วนในส่วนนี้ก็จะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเห็นไหมครับ อ่า เราไม่สนใจนะครับ วันนี้เราจะมาสนใจต่อเราจะมาสนใจตรง composition ในส่วนนี้นะครับ ให้ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กด alternate ค้าง ตามด้วยคลิกซ้าย อ่า มันจะขึ้น expression expression position มา ตรงนี้คืออะไร คือการที่เราจะใส่ค่าต่างๆ ที่เรากำหนด อ่า อย่างเช่นวันนี้เราจะมาสอนเรื่อง wiggle หรือว่าการ อ่า สั่นสะเทือนของ object นะครับ ให้ใส่ไปเลย W I G G L E วงเล็บเปิด วงเล็บปิด ในวงเล็บนี่คือการที่เราจะใส่ค่าสั่นสะเทือนนะครับ มันจะ random ให้เราอย่างเช่น ถ้าเราใส่ สิบ ลูกน้ำตามด้วย สิบ อ่ะ แล้วเรามาดูผลลัพธ์ที่ได้ อ่ะมันก็จะสั่นเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ แต่ถ้าถ้าเราลองใส่ไป อย่างเยอะๆอย่างเช่น ห้าสิบ กับ ห้าสิบ กด enter แล้วกดลองดูรันผลผลงานนะครับ อ่า มันก็จะเร็วมากเลย แต่ถ้าเราใส่ สิบ กับ ห้าสิบ อ่า มันก็จะความถี่ก็จะมาก แต่ว่ามันจะสั่นช้าลงเห็นไหมครับ อ่า เราสามารถเลือกปรับแต่งได้ ว่าเราจะเอาขนาดไหน อ่ะ อย่างผมมีพื้นหลัง อ่ะ ผมมีพื้นหลังพื้นหลังมาแล้ว ก็เอาพื้นหลังมาใส่ได้ เป็นรูป อ่า เป็นเหมือนหมอกควัน แล้วก็จะสามารถ อ่า ถ้าเราใส่เพลงไปเราก็จะสามารถเต้นตามได้นะครับ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งคือ เมื่อกี้เราเล่นกับ เอ่อ position ใช่ไหมครับ เราต่อไปเราไม่เล่นละ เราไม่เล่น composition เราทำยังไง เราก็ลบทิ้ง อ่า แต่เราอยากจะเล่นกับ scale แทน เราก็กดได้เหมือนกันนะครับ scale คือการเพิ่มขยายขนาดเล็กขนาดใหญ่ แล้วกด add แล้วก็กดคลิกซ้ายที่ scale ปุ๊บ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ Wiggle L E เอาสักสิบ สิบนะครับ สิบ สิบ วงเล็บปิด อ่า เรามาลองดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่า มันก็จะเล็กใหญ่ เล็กใหญ่ เล็กใหญ่ไปเรื่อยๆ มันเป็นการ random ค่าไปเรื่อยๆ อ่ะ ต่อไปเราไม่เล่นละ เราเบื่อแก อ่า เราเบื่ออีกแล้ว <laughs> เรามาจากจะเล่นคอ อ่ะ เราอยากจะเล่น นี่ไง การหมุน โอเค แล้วก็กดเหมือนเดิมเลย alternate คลิกซ้าย แล้วก็พิมพ์ไป W I G G L E นะครับ แล้วก็ อ่ะ สัก ยี่สิบ ดีกว่า ยี่สิบ กับ ยี่สิบ แล้ววงเล็บปิด enter นะครับ อ่ะ ทิ้งไว้ แล้วเรามาดูนะครับ อ่ะ มันก็จะขยับซ้ายขวา ซ้ายขวา เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เห็นไหมครับ มันจะกำหนดตรงนี้ให้ random ให้เรา ว่าเราจะเอาขนาดไหนนะครับ อ่า ก็คลิปนี้ไม่มีหน้าก็สอนการ อ่า สั่นสะเทือนของ Object เพื่อใครบางคนอยากจะเอาไปทำ intro หรือว่าอยากจะเอาไปทำอะไรของตนเองก็แล้วแต่นะครับ อ่า แล้วก็สามารถทำได้โดยสิ่งนี้ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชม อ่า แล้วคราวหลังอย่าลืมมารับชมกันใหม่เนาะ subscribe ด้วย ก็จะมีให้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ไม่ว่าจะเป็น Effect การสอน Effect หรือว่าบางครั้งอาจจะเล่นเกมบ้าง คลายเครียดอะไรว่าว่าไป ก็วันนี้ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับ CKR ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่
Yo, Skrill, drop it hard.